เรื่องธรรมะสอนใจคนรุ่นใหม่ เรื่องเส้นทางสู่ข้างใน ธรรมะของคนที่วิ่งเร็วจนลืมดูใจ บทนำ เมืองที่ไม่เคยหยุด ในเมืองใหญ่ที่ไฟสว่างตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อไอซ์ อายุ ยี่สิบสาม ปี ทำงานขายของออนไลน์ บวกทำคอนเทนต์ไปด้วย ชีวิตเขาเหมือนลูกดิ่งที่หมุนไม่หยุด ทุกเช้าเขาตื่นด้วยเสียงแจ้งเตือน ทุกกลางวันรีบกินข้าวเพราะต้องแพ็คของ ทุกค่ำคืนยังเลื่อนไถโทรศัพท์จนเกือบตีสอง เขาคิดว่าชีวิตต้องรีบ ไม่งั้นจะตามคนอื่นไม่ทัน แต่ลึกๆเขารู้สึกเหนื่อย เหงา และสับสนว่าทำไปเพื่ออะไร จนวันหนึ่ง เขาเจอกับคุณลุงขายน้ำชาแก่ๆคนหนึ่ง ที่ทำให้ชีวิตเขาเริ่มเปลี่ยน อันนี้คือบทนำเปรย ตอนที่หนึ่ง น้ำชาที่ไม่เคยเต็มถ้วย วันนั้นไอซ์เดินผ่านซอยหลังตลาด เห็นร้านน้ำชาหลังคาสังกะสีเก่าๆ แต่คนกลับนั่งเต็ม เขาเลยลองแวะเข้าไปสั่งแก้วหนึ่ง คุณลุงเจ้าของร้านชื่อลุงกมล ลุงยิ้มอ่อนๆ เหมือนคนที่ไม่มีอะไรต้องรีบ ขณะที่ลุงรินชา ไอซ์บ่นว่า คุณลุงครับ ผมพยายามเต็มที่แล้ว แต่เหมือนชีวิตมันวุ่นจนจับอะไรไม่ได้เลย ลุงยิ้มและถามกลับเบาๆ หนูเห็นน้ำชาในแก้วนี้ไหม ไอซ์พยักหน้า ลุงค่อยๆ รินชาให้ล้นออกมาจนหยดลงโต๊ะ เวลาจิตเราวุ่นเหมือนน้ำล้นแก้ว ต่อให้สิ่งดีแค่ไหนก็ใส่ไม่เข้า ต้องเทน้ำเก่าออกก่อน จึงจะรับน้ำใหม่ได้ ไอซ์นิ่ง นี่เป็นครั้งแรกในหลายเดือนที่เขาหยุดคิดจริงๆ ข้อคิดตอนที่หนึ่ง ใจที่เต็มไปด้วยความรีบ ความเครียด ความเปรียบเทียบ จะรับความสุขไม่เข้า การหยุดไม่ใช่ความล้มเหลว แต่คือการเติมพลัง ชีวิตไม่ต้องรีบเท่ากับความเร็วของโซเชียล ตอนที่สอง เสียงของใจที่ถูกกลบ คุณลุงกมลถามว่า หนูเคยฟังใจตัวเองจริง ๆ หรือยัง ไอซ์ตอบแบบมั่นใจ ก็ฟังสิครับ บอกให้ทำงานหนักผมก็ทำ ลุงหัวเราะเบาๆ นั่นไม่ใช่เสียงใจ นั่นคือเสียงความกลัว ไอซ์เงียบไปทันที ลุงพูดต่อว่า ใจจริงของหนูอาจอยากพัก อยากทำอะไรที่รัก แต่เสียงความกลัวกลบจนไม่ได้ยิน หลังจากคุยกัน ไอซ์เริ่มรู้ว่า หลายอย่างที่เขาไล่ตามไม่ได้มาจากความสุขของตัวเอง แต่เพราะกลัวแพ้คนอื่น กลัวไม่ประสบความสำเร็จ กลัวถูกมองว่าไม่มีค่า ข้อคิดตอนที่สอง เสียงใจจริงเงียบ แต่จริง เสียงความกลัวดัง แต่หลอก คนรุ่นใหม่ต้องทำงานก็จริง แต่ไม่ลืมดูแลใจที่ทำงานอยู่ข้างใน ตอนที่สามสุขแท้ไม่ใช่สิ่งที่ต้องค้นหา แต่คือสิ่งที่ต้องสังเกต ลุงให้ไอซ์แบบฝึกหัดง่ายๆ ลองนั่งหลับตา สามสิบ วินาที หายใจเข้าลึกๆ แล้วถามใจตัวเองว่า ตอนนี้อยากอะไรจริงๆ ไอซ์ทำตาม และสิ่งที่ใจเขาตอบกลับมาคือ อยากหยุดพักแป๊บหนึ่ง แค่นั้นเรียบง่ายมาก แต่เขาไม่เคยให้มันเลย หลังจากนั้นไอซ์เริ่มทำสิ่งเล็กๆ เช่น เดินช้าๆ ระหว่างไปซื้อข้าว วางโทรศัพท์ก่อนนอน สิบ นาที หายใจลึกๆ ระหว่างเครียด ยิ้มให้คนขายของที่ตลาด สิ่งเล็กๆ เหล่านี้ทำให้ใจเขาเบาขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ ข้อคิดตอนที่ สาม ความสุขไม่ใช่เป้าหมาย แต่คือผลข้างเคียงของใจที่สงบ ใครสังเกตความสุข